Can I call you baby?
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาตามสัญญานะคะ ที่ว่าสะพานนักเรียนอ่านวิเคราะห์เนื้อเรื่องค่ะ
สีพร้อมดินสอพร้อมไม้บรรทัดพร้อมใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าอุปกรณ์ต่างๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ ขออนุญาตขยายภาพก่อน เปิดหนังสือภาษาพาทีไปที่บทที่สามครัวป่า หน้าอะไรนั้นเปิดไปเองค่ะ สารบัญสอนให้ดูแล้วนะคะ ครัวป่า บทที่สามครัวป่า ปากกาปากกามาก่อน กลุ่มของควานโพ และควานมิ่ง ออกเดินทางไปทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่ ควานโพขี่พลายมาปินนะคะ ใช่ในภาพหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ กลุ่มของควานโพนี่คือกระบวนช้างกันใช่ไหมคะ ออกเดินทางไปในตอนไหน ตอนเช้าตรู่นะคะ แสงแรกของพระอาทิตย์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ย่อหน้าต่อไป มีภูผา และก็น้ำใส นั่งบนกูบข้างหลัง ตามด้วยใบโบกใบบัว พร้อมทั้งพังโคน ซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่า และพลายขอนเดินตามหลังนั่นเองนะคะ อ้าว และสิ่งที่เราที่เชอพูดไว้เมื่อกี้นี้นักเรียนคิดว่าใช่หรือเปล่า ช้างตัวนั้น นั่นไงตัวนี้นั่นแหละที่เชอเอามาให้ด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่ นั่งอยู่ข้างบนสุดเป็นใครเอ่ย ควานโผรู้ได้ยังไง นี่ไงคะ ในข้อความเนื้อเรื่องบอกว่ามีภูผาแล้วก็น้ำใสนั่งอยู่บนกูบ What does it mean กูบ ใครไม่รู้จักกูบก็ดูสิคะว่านี่ไง ภูผาและน้ำใสอยู่บนนี้ ฉะนั้นนั่งอยู่บนกูบ กูบหมายถึงช้างหรือเปล่า ไม่ใช่ นั่งบนช้างก็นั่งบนช้าง กูบก็คือเครื่องนั่งที่วางไว้บนหลังช้างนั่นเองนะคะ อ่ะ ที่ภูผาน้ำใสนั่งอยู่นี่คือกูบนะคะ เดี๋ยวเชอมีภาพมาให้ดูด้วย นี่เองกูบเชื่อว่าถ้าใครเคยขึ้นช้างขึ้นขี่ช้าง แสดงว่าต้องเคยนั่งบนกูบแน่นอนใช่ไหมคะ อ่า โอเคนะคะ พลายอะไรนะ ควานโพนั่งอยู่บนช้างตัวไหน พลายมะปิน พลายมะค่า พลายขอนหรือว่าพลายทะแนะ พลายมะปินนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีใบโบกแล้วก็ใบบัวเดินตามมาด้วยนะคะ พร้อมกับพังโคน พังโคนคืออะไรพังโคน พังโคนก็คือช้างนั่นเองนะคะ ช้างตัวเมียนะคะ ช้างตัวเมียเราจะใช้คำเรียกว่า พังนะคะ ส่วนช้างตัวผู้เราจะเรียกว่าช้างพลายนะคะ ตามด้วยชื่อของมันเองพลายอะไรพลายทะเนะพลายทะเนาะแล้วก็แต่แล้วแต่ชื่อช้างนะคะอืมส่วนพังโคนนี้คือช้างตัวเมีย ตามไปด้วยค่ะ โอ้โหไปทั้งช้างตัวผู้แล้วก็ช้างตัวเมียเลย ไปทำงานอะไรใครจำได้บ้าง บทที่สอง ไปขนต้นไม้ที่ล้มเอาไว้ในที่ปลอดภัยใช่ไหมเอ่ยอ่า พังโคนเดินตามข้างหลัง ทำหน้าที่อะไร ขนของใช้ต่างๆนะคะ ของใช้ต่างๆที่จำเป็นในการเดินป่านั่นเองนะคะ เราสามารถเรียก ของใช้ต่างๆว่าสัมภาระก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครุถังกะละมังหม้อไหเอาไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสื้อผ้ายากันยุงอาหารแน่นอนก็ต้องเตรียมไปนะคะ ฉะนั้น ข้าวของต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในการเดินทางนั้นจะอยู่บนหลังของพังโคนนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป ย่อหน้าใหม่ ขบวนช้างยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นไม้ยิ่งสูงใหญ่ มีใบแผ่กว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่า ได้ยินแต่เสียงจักจั่น กระดึง และกระพวน เมื่อเดินผ่านป่าโปร่ง ก็เห็นนกนานาชนิด และผีเสื้อสวยๆนะคะ มาดูในย่อหน้านี้กันค่ะ ขบวนช้าง ขบวนช้างมีช้างหลายเชือกเลยเมื่อกี้ที่เดินไป แล้วก็คน ทุกคนที่อยู่บนหลังช้าง แล้วก็เดินตาม ตามป่าด้วยนะคะ เข้าไปในป่าลึก ยิ่งลึกเท่าไหร่ต้นไม้ก็ยิ่งสูง อ่า ต้นไม้สูง ใบแผ่กว้างแทบมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยนะคะ เพราะแสดงว่าต้นมีต้นไม้หนาๆหลายต้นสูงด้วย ใบก็ใหญ่แล้วก็ปกมิด ท้องฟ้าทำให้เรามองไม่เห็นท้องฟ้านะคะ ในนั้นเงียบสงัดมากนะคะ จึงทำให้ได้ยินเสียงของสัตว์นานาชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจักจั่นนะคะ นกหลากหลายประเภทนะคะ นานาชนิดหมายถึงนกต่างๆหลายชนิดนั่นเอง แล้วก็ผีเสื้อสวยๆ แล้วก็มีเสียงอะไรแถมมาด้วย เสียงกระดึงแล้วก็เสียงกระพวนที่อยู่บนคอของใคร ภูผากับน้ำใสไม่ใช่จ้ะอยู่บนคอของใครใบโบกใบบัวนั่นเองนะคะอ่ะความรู้เสริมเขาบอกว่าอะไรมะปินเป็นภาษาถิ่นเหนือนะคะถ้าภาษาถิ่นเหนือจะหมายถึงมะตูนะคะเมื่อกี้ภูผาน้ำใสความและควานโพอยู่บนพลายมะปิ่นใช่ไหมคะอ่าช้างชื่อมะปิ่นนะคะไม่ได้อยู่บนมะตูเนาะโอเค next page ย่อหน้าต่อไป นักเรียนเห็นประโยคนี้ไหมคะนักเรียนคะประโยคนี้ทั้งประโยคนะคะอยู่ในเครื่องหมายอัญประกาศคือเครื่องหมายคำพูดแสดงว่าในนี้จะเป็นคำพูดของใครเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นคำพูดของใครนะคะอ่ะโยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยกภูผาและน้ำใสร้องเล่นกันเสียงดังลั่นป่าเด็กทั้งสองมองหน้ากันแล้วร้องพร้อมกันใหม่ว่าช้างหางงอกอดคอโยกเยกก็ช้างมันเดินโยกเยกจริงนี่นาอ่าแสดงว่าเป็นคำพูดของภูผาและน้ำใสนะคะในขณะนั่งอยู่บนช้างพลายมะปิ่นใช่ไหมคะอ่าระยะทางที่แสนไกลก็ทำให้เด็กทั้งสองนั้นคิดเพลงขึ้นมาร้องเล่นในขณะที่นั่งบนหลังช้างนะคะเพราะว่าช้างเวลามันก้าวขาเดินใช่ไหมคะเราคนที่นั่งอยู่บนหลังช้างก็จะโยกไปตามจังหวะของการเดินของช้างนั่นเองนะคะอันนี้ไม่มีอะไรสำคัญนะโอเคไปหน้าต่อไปค่ะทั้งสองคนร้องเล่นกันจนหิวจึงหยิบห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้พอเปิดห่อข้าวออกเพื่อนรักเพื่อนเล่นทั้งสองคนหัวเราะกันจนตัวงอเพราะข้าวในห่อใบตองมีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกันราวกับนัดอ่ามีเหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้นในขณะที่ร้องเพลงนั้นเด็กทั้งสองเป็นยังไงเอ่ยน่าจะร้องกันไปหลายรอบนะคะก็เลยทำให้หิวก็เลยอะไรคะหยิบห่อข้าวที่คุณแม่เตรียมมาให้นั่นเองนะคะหลังจากหยิบห่อข้าวมาทุกคนเป็นยังไงเออหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะเพราะว่าในห่อใบตองนั้นมีเนื้อเค็มแล้วก็น้ำพริกมะขามเหมือนกันราวกับนัดเลยแต่จริงๆเขาไม่ได้นัดกันมันเป็นความบังเอิญที่คุณแม่ของภูผาและน้ำใสนั้นห่อข้าวมาให้มีกับเหมือนกันเลยทุกคนทั้งสองคนก็เลยหัวเราะกันลั่นป่าเลยนะคะบ่ายมากแล้วควานโพ สั่งหยุดพักใกล้บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันเอาของใช้ลงจากหลังพังโคน เตรียมที่พักและอาหารเย็น เด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้ง มากองไว้ ส่วนช้างตัวใหญ่ พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่โอ้ เดินทางมาสักระยะแล้วค่ะ จนออกมาตั้งแต่เช้าตรู่ใช่ไหมคะณจุดๆนี้บ่ายแล้ว ทั้งคนและช้างก็น่าจะเหนื่อยนั่นเองนะ ควานโพผู้เป็นผู้นำทีมก็เลยสั่งให้ทุกคนหยุดหยุดที่ไหน หยุดใกล้แหล่งน้ำนะคะ บึงใหญ่นะคะ หลังจากหยุดปุ๊บ ทุกคน แจกจ่ายหน้าที่กัน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงใครโอ้โห ควานช้างหลายๆคนเลยค่ะ ต้องช่วยกันอะไรเอ่ย ของใช้ของใช้สักครู่นี้ก่อนหน้านี้ช่วยให้เขียนคำว่าอะไรนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือสัมภาระนั่นเองนะคะ คือของใช้นักเรียนสามารถใช้สีหรือว่าดินสอเขียนกำกับคำไปด้านบนตรงนี้ได้นะคะ อ่า ของใช้ก็คือสัมภาระนะคะ ลงจากหลังพังโคนเพราะว่าพังโคนเนี้ยแบกข้าวของเครื่องใช้นะคะอ่า ผู้ใหญ่เอาของลงเสร็จแล้วไปเตรียมที่พักนะคะ ไปกางเต็นท์รอเลยนอน เพราะว่าแสดงว่าตอนเย็นน่าจะพักที่นี่นะคะ แล้วผู้ใหญ่ก็ต้องทำอะไรอีกทำอาหารเย็นนะคะ ส่วนเด็กน้อยสองคนให้ไปวิ่งเล่นหรือเปล่าไม่จ้า เด็กทั้งสองคนก็มีหน้าที่ไปทำอะไรคะ เก็บกิ่งไม้แห้งนะคะ มากองไว้ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวจะบอกในใน ใน สไลด์ถัดไปนะคะ ว่าเอาเขาเตรียมเอาไว้ทำอะไรนะคะ ส่วนเจ้าช้างตัวใหญ่ ช้างตัวใหญ่นี้รวมถึงพลายมะปีน พลายมะค่า พลายขอน พลายทะแนะ อ่า ช้างทุกตัวนั่นแหละ พาช้างตัวเล็ก ตัวเล็กในที่นี้ก็คือมีสองตัวนะคะ ที่ตามไปด้วยนะคะ ไม่ได้ตามไปด้วยสิ ให้ไปด้วยเพราะว่าจะแวะส่งเขาที่ปางช้างหลวงนะคะ พาช้างช้างตัวใหญ่ พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ ย่อหน้าใหม่จ้า พ่อของภูผาบอกว่า จะหุงข้าวป่าให้กิน เด็กๆงง แล้วถามว่า ข้าวป่ากับข้าวบ้านต่างกันตรงไหน ต่างกันสิ ตรงที่ข้าวป่าใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว แล้วนำไปเผาไฟเหมือนเผาข้าวหลามพ่อบอกอืม ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ ครัวป่า กำลังจะมีเมนูอาหารเกิดขึ้นในป่า เพราะว่าพวกเขาพักกันใช่ไหมคะ แน่นอนที่เมื่อกี้ก็จะพากันทำอาหารเย็น พ่อของภูผาคือใครนะครูลืมไปแล้ว ควานอะไรคะ บางคนอ่านไปอ่านมาจำไม่ได้พ่อของภูผาคือใคร ใครคือพ่อของน้ำใส พ่อของภูผาคือควาน ใจดีเอาเขียนให้อะ ควานโพนั่นเองนะคะ ควานโพจะทำอะไรคะ หุงข้าวป่า เออ ควานโพหุงข้าวป่า ข้าวป่าคืออะไร ข้าวป่าหุงที่ป่า ข้าวบ้านก็หุงที่บ้าน ก็เลยกลายเป็นข้าวป่าและข้าวบ้าน ไม่ค่ะ พ่อของภูผาบอกว่าข้าวป่าก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่ในการ หุงนั่นเองนะคะ ใส่ข้าวสารเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็นำไปเผาไฟ นะคะ ตัวย่างมีอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะเนี่ยกำลังย่างเลยอ่ะกำลังเผานั่นเองนี่คือข้าวในกระบอกไม้ไผ่ก็จะมีข้าวสารนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านั่นเองใส่ลงไป นี่ไงคะนักเรียน สิ่งที่ภูผาน้ำใสไปเก็บมา นั่นก็คือกิ่งไม้นั่นเองเอามาทำเป็นฟืนในการประกอบอาหารนะคะ นี่ของควานโพนี่ของน้ำใสนี่ของภูผานี่ของความวิ่งและนี่ของควานช้างคนอื่นๆน่าจะทานพอกันอยู่นะคะ หลายกระบอกเลยนะคะอ่ะโอเค พ่อของน้ำใสบอกว่าจะทำปลาอบดินให้กิน เด็กๆก็พากันงงอีก จะกินปลา ไม่ใช่กินดิน พ่อจับปลาในบึงได้หลายตัว ล้างทำความสะอาด แล้วก็เสียบไม้ เอาดินเหนียวพอกตัวปลาให้หนาจนมิดทั้งตัว แล้วนำไปย่างไฟให้สุก โอ้โห ผลประโยชน์ของการจอดพักใกล้บึงใหญ่ เมื่อกี้พ่อของภูผาแสดงฝีมือในการหุงข้าวป่าเรียบร้อยแล้ว พ่อของน้ำใสก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ ทำอะไร ปลาอบดินปลาจับได้ที่ไหน ในบึงใหญ่เมื่อกี้ไงคะ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าว พ่อของน้ำใสนี่เป็นกุ๊กด้วยค่ะ ทำอะไรคะ ปลาอบดิน ตลกเด็กๆเนาะ เด็กๆบอกงง อ๋อ จะกินปลาไม่ได้กินดิน เขาบอกนะคะ ทำยังไงวิธีการทำบอกมาละ อันดับแรกเลยล้างปลาให้สะอาดนะคะ ไม้ก็หาจากในป่านั่นแหละมาเสียบอาจจะเป็นกิ่งไม้ที่ไปตัดจากต้นไผ่เมื่อกี้ไง เออ ตรงท่อนกระบอกของข้าวใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงกิ่งไม้อันอื่นก็เอามาเป็นที่เสียบปลา อ่า เสียบปลาเข้าไปแล้วเอาไปเผาเลยไม่ได้ค่ะ ไหม้แน่นอนเลย ในหนองน้ำที่คุณพ่อลงไปเมื่อกี้ เอาข้าวเหนียวมาด้วย เออ ไม่ใช่ข้าวเหนียว เอาดินเหนียวขึ้นมาจากในน้ำด้วยนะคะ แล้วก็พอกตัวปลาให้มิด นี่นักเรียนเห็นไหมนี่พ่อของน้ำใสกำลังเอาดินเหนียวนะคะพอกตัวปลาให้มิดก็คือเอาดินเหนียวนะคะมาโปะตัวปลาห้ามให้หัวตัวปลาโผล่ออกมานะคะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะแล้วก็นำไปย่างไฟนะคะเห็นในภาพไหมเด็กๆกำลังสนุกเลยไปย่างไฟให้มันสุก ความร้อนของไฟไปกระทบกับดินเหนียวใช่ไหมคะแล้วก็จะทำให้ดินเหนียวร้อนแล้วเมื่อดินเหนียวร้อนดินเหนียวไปกระทบกับเนื้อปลาอีกทีนึงแล้วก็จะทำให้ปลานั้น สุกค่ะใหม่ๆนะคะสุกใหม่ๆ ไม่ไม่ อืมทานได้ไหมคะที่สตุกติ๊กไม่ไม่ ไม่ค่ะมอไอไม่ไม่ไม่เอกไม่ไม่ไม่แปลว่า มันสุกเองค่ะนักเรียนค่ะไม่มีดำปิดปีนะคะใหม่ๆนะคะสุกทานได้อร่อยดี ควานช้างคนอื่นๆทำอะไร ต่างก็ช่วยกัน บางคนไปเก็บใบตองตึงมาทำกระทงใช้แทนจานข้าว บางคนไปเก็บพริกมะเขือที่ชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้ และพืชพวกนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนเก็บผักป่า เห็ดมาห่อใบตองตึงแล้วหมกใต้กองขี้เถ้า เห็นนักเรียนเห็นไหมคะว่าแต่ละคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ ควานช้างคนอื่นๆทำอะไรบ้าง อืม ควานช้างคนอื่นๆซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นใครบ้างนะคะส่วนหนึ่งไปเก็บใบตองตึงมาทำเป็นจานข้าวนั่นเองนะคะเก็บใบตองตึงมานะคะเอามาเย็บเป็นกระทงเอาไว้ใส่ข้าวแล้วก็ใส่อาหารนั่นเองเพราะว่าในการเดินป่านั้นสัมภาระที่เตรียมไปก็น่าจะเอาไป เอาของไปให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าการเดินทางมันค่อนข้างที่ทุลักทุเลเดินป่าเนาะ ส่วนควานช้างคนอื่นๆ ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆจ้า ไปเก็บพริกมะเขือพริกมะเขือเกิดขึ้นได้อย่างไรอ๋อมีชาวป่าไปโยนเมล็ดทิ้งไว้นั่นเองนะคะแล้วพืชพวกนี้มันก็เจริญเติบโตเองโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนั่นเองนะคะ บางคนช้างคนอื่นๆก็ไปเก็บอะไรมีผักป่า แล้วก็มีเห็ดนำมาทำเมนูใหม่เกิดเมนูใหม่ขึ้นมาอีกแล้วมาห่อใบตองตึงแล้วก็หมกใต้กล่องขี้เถ้านะคะและผักป่าแล้วก็เห็ดนี้ที่นำมาห่อในใบตองตึงอย่าไปหมกใต้กล่องขี้เถ้าก็จะกลายเป็น กลายเป็นอะไร ผักป่ากับเห็ดกลายเป็นผักเอาไปหมกก็กลายเป็นผักหมก หมกผัก ผักหมกอ่ะก็ได้กินได้ทั้งสองเลยทั้งผักหมกทั้งหมกผักกินได้หมดเนี่ยเออยังไงก็ทานได้อันนี้ภาพที่เชื่อเอามาประกอบนะคะ ไม่ได้เป็นใบตองตึงนะคะแต่เป็นใบตองนะคะ ส่วนใบตองตึงนี่อยู่ในรู้จักคำนำเรื่องแล้วใบใหญ่ๆเนาะคล้ายหัวใจนั่นเองนะคะโอ้โหเกิดเมนูอาหารเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย อาหารสุกแล้ว ข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ส่งกลิ่นหอมปลาที่ย่างจนดินแห้งพอแกะดินออกก็เห็นเนื้อปลาสีขาวมีควันขึ้นแสดงว่าปลาสุกแล้วปลาอบดินเอ๊ะตะกี้ใครทำนะ ผักที่หมกใต้กองขี้เถ้าผักหมกเมื่อกี้นั่นเองดูแปลกแต่น่ากินนะ พริกมะเขือที่ควานช้าง ไปเก็บมาก็ล้างให้สะอาดแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกที่เตรียมไปจากบ้านอร่อยเหลือเกิน เปิบด้วยมือ ข้าวร้อนๆจากกระทงใบตองตึงพร้อมอาหารจากครัวป่ามาดูคำนี้ก่อนเปิบแปลว่าอะไรเปิบนักเรียนดูในภาพ ทุกคนกำลังเปิบอาหารด้วยมือเปิบข้าวก็คือการทานอาหารด้วยมือนั่นเองนะคะอาหารจากครัวป่ามีอะไรบ้าง มีเยอะแยะเลยมีอะไรคะมีข้าวป่าใช่ไหมมีปลาอบดินมีอะไรอีกมีผักหมกนั่นเองนะคะจากการประกอบอาหารของ กลุ่มขบวนช้างนั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยสนุกค่ะดิฉันก็สนุกมากๆเลยนะคะในบทที่สามนั้นเราจะเรียนเรื่องสระเอือกับสระเอือด้วยนะคะในวันนี้ดิฉันก็จะพาอ่านไปเลยให้เสร็จนะคะสระเอือ ไม่มีที่ให้ใช้หมายความว่าอะไรไม่มีที่ให้ใช้ภาษาไทยคำใดบ้างที่ผสมด้วยสระเอือ มีไหม ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆลองใส่พยัญชนะไปดูสิถ้าใส่กอไก่เกืออะไรเกือ ถ้าใส่ยอยักษ์ เยอะอะไรเยอะเมื่อเมื่อเครือพอแล้วค่ะ มันไม่มีความหมายเพราะมันไม่มีคนใช้ไงก็ไม่ต้องใช้นะคะฉะนั้น ไปสระเอือดีกว่าเออืออาเอือสระเอือเป็นสระเสียงยาวจังจำได้อยู่เนาะ ไปอ่านแจกลูกพร้อมกันเลยนะคะ จอเอือเจือ บอเอือเบือ อาเอือเอือชี้ด้วยนะคะขอ เอือเถือ ขอเอือเผือ สอเอือเสือ ลอเอือเรือ รอเอือเรือรอเรือลอลิงออกเสียงให้ชัดนะคะอันนี้เป็นการอ่านแจกลูกผสมสระอัวที่ยังไม่มีตัวสะกด ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าเนื้ออ่านได้ว่านอเอือเนื้อไม้โทเนื้อเก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าเมื่อพยัญชนะต้นมอ สระเอือเรือรูปวรรณยุกต์เอก อ่านแจกลูกได้ว่ามอเอือเมื่อ ไม้เอกเมื่อนั่นเองต่อไป คำนี้อ่านว่าเพื่อนค่ะ พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ลอเอือยอเลือยเลือยไม่โทเลือยนะคะนี่เป็นสระเอือที่มีตัวสะกดเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นค่ะ เอยังอยู่นะคะอือยังอยู่อยังอยู่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ไม่ได้เปลี่ยนรูปหรือว่าลดรูปแต่อย่างใดแต่นักเรียนต้องฝึกอ่านนะคะแล้วก็เขียนให้ถูกต้องอ่ะ ต่อไปค่ะ เครื่อง คาราเอืองาเครื่องไม่เอกเครื่อง เปลือง ปาราเอืองาเปลืองไม่เอกเปลือง เกลื่อนกาลาเอือนอเกลื่อนไม่เอกเกลื่อน เปลือกปาลาเอือกาเปลือก ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าสระเอือถึงแม้ไม่มีตัวสะกดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป ในบทที่สามเราจะเรียนเรื่องสระเอือนะคะต่อไปเป็นอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นนักเรียนก็ดูว่าเขาบอกว่าอ่านแล้วนะแล้วเธอต้องสังเกตพยัญชนะต้นด้วยนี่เขาทำตัวหนาให้เราแล้วนะคะอ่านออกเสียงพร้อมกันกับดิฉันทุกจิตนะคะ กลม กลม กรอง กลอง ครอง คลอง โครง โคลง แปรง แปลง พราย พลาย พริก พลิก ครู พลูสังเกตพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าพยัญชนะต้นจะมี พยัญชนะสองตัวเรียงกันวืบ วืบ วืบ วืบมีตัวหนาแล้วนะคะทั้งการากาลอคารอคอลอแสดงว่าเนื้อเรื่องนี้เราจะเรียนหลักภาษาเรื่อง ไม่บอกค่ะ แต่มันเป็นคำที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกันแล้วเวลาอ่านจะต้องอ่านคำพยัญชนะสองตัวนี้ไปพร้อมๆกันห้ามมีสระขั้นกลางระหว่างสองตัวนี้นะคะ อ่านคำและสังเกตตัวสะกด เมื่อกี้สังเกตพยัญชนะต้นแต่ตอนนี้เราต้องมาสังเกตตัวสะกดแล้วค่ะ เอ้ย คุย สวย พลาย อร่อยอืมกระต่าย หลายสี ปลีกล้วย ช่วยกันคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเป็นคำแม่เกย ต่อไปค่ะ เด็ก เรียก โรค พวก ผัก โยกเยกเลขหกตกใจ ให้โชคโลกร้อนก้อนเมฆเสกเป่าเข้าออกนักเรียนสังเกตตัวสะกดนะคะที่เป็นตัวหนานะคะตัวหนา คำที่มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดเป็นคำมาตรากกนั่นเองแสดงว่าเรื่องนี้เราก็จะต้องเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกยแล้วก็แม่กกด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไป อ่านออกเสียงตามค่ะชอบ เก็บ กลับ อบ เสียบ รูปภาพ ลาภลอย คอยรับ นับนิ้ว ผิวหยาบ วาบวับ ขับขี่ ยีราฟ คำที่มีตัวสะกดบอใบไม้ปอปลา พอพานฟอฟันแล้วก็พอสำเภาเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังด้านหลังนี่ไง เป็นคำมาตราแม่กบนั่นเองโอ้โหเรื่องนี้เราจะเรียนมาตราตัวสะกดแม่กบเพิ่มอีกด้วยนะคะฝึกอ่านประโยคพร้อมกันค่ะ กลุ่มของควานโพ เดินทางไปทำงานตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะที่เดินทางนั้นก็ในป่ามีผีเสื้อสีสวยและนกนานาชนิด ช้างตัวโตพาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พอหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว ควานช้างเก็บใบตองตึงมาทำกระทงแทนจานโอ้ จบละค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นั้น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  ท้ายเรื่องเรื่องเรื่องก็จะมีอ่านคล่องร้องเล่นนั่นเองนะคะไปอ่านพร้อมกันก่อนก่อนที่เราจะจากกันนะคะ อร่อยอร่อย เดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักหิวแล้วหนาหยุดพักสักหน่อย อาหารทำจากครัวป่า ทั้งข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อย น้ำพริกผักหมกผักสด กินกันจนหมดช่างอร่อยอร่อยอ่าอ่านคล่องร้องเล่นก็จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะเดินทางเป็นแถวเข้าป่าก็คือขบวนช้างที่เดินทางเข้าไปในป่านั่นเองนะคะเดินไปตั้งแต่เช้าตรู่พอช่วงบ่ายหิวแล้วไงคะก็ต้องหยุดพักใช่ไหมหยุดพักที่ใกล้บึงใหญ่อืม หลังจากนั้นอาหารทำจากครัวป่าจากในเนื้อเรื่องก็ได้การทำการประกอบอาหาร ทั้งข้าวป่าทั้งปลาอบดินนี่คือเมนูอาหารที่เกิดขึ้นในครัวป่านั่นเองนะคะน้ำพริกเตรียมมาเองจากบ้านนะจ๊ะที่รักนะคะผักมกเมื่อกี้ผักป่ากับเห็ดนะคะแล้วก็ผักสดกินกันจนหมดเปิบด้วยมือยังอร่อยอร่อยอีกรอบค่ะเดินทางเป็นแถวเข้าป่าชักหิวแล้วนะหยุดพักสักหน่อยอาหารจากป่าทางข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อยน้ำพริกผักหมกผักสดกินกันจนหมดช่างอร่อยอร่อย อย่าลืมไปฝึกท่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเชอจะเอาไปออกข้อสอบนะคะ อย่าลืม ไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องนะคะ อ่านให้เข้าใจแล้วก็หัดวิเคราะห์เนื้อเรื่องเหมือนที่ตุ๊กติ๊กพาวิเคราะห์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีแบบทดสอบท้ายหน่วยไปในเร็วๆนี้นะคะ
Can I call you baby? Can you be my
สำหรับคลิปนี้คณะครูสายชั้น ป.สอง ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Oh, I know I pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Yeah. Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me.